อต้อนรับเข้าสู่ เจเอ็น บ่อนไก่
เจ เจเอ็นบอลไก่มาแล้วนี่ละ
เออไปเปิดจุดใส่บ่ได้มาเปิดในป่าอ้อยแม่มันเลย
ที่เพิ่นซาเพิ่นลือกัน
เออ
สะออน
พักกันมาหยังก่อนนี่
เจเอ็น มาเบิ่งไก่ตีครับ
มาลงเงินบ่
มาลงเงินเอาเงินมาน้ำมือนี่
พอดีละ มีไก่คูเอก
ไก่กูเอกมาน้ำ
โอ
ไก่จากเทือกเขาผู้พานซ้ำนา
้
จากสกลนคร
เอออีกไก่
อีกตัวหนึ่งเด้
ตัวหนึง บ้านหนองแปนโกมาลาใส
บ้านหนองแปน นี่เจ้าทิน
ไก่พญาน
จันทราช
จันทราช
โอ้ย
เมื่ออย่าเป็นกูซื้อจือซื้อพระเอกมาได้
คือคุณคุณ พญาจันทราชคือคุณคุณ
คือเป็นสีขุ่นขุ่น
ยังวะ ไป
เออเจ้าขึ้นหน้าตาคือพญาจันทราชที่
นี่ผมหมออัน
บอกหมออันบอกคนละคนบอก
หมออันอันนี้น้องอันนี้น้องแพ้ว
โอ
อันนี้แฟนผมน้องแพ้ว
้มันคือพระธิดากูแต่หั่น
อันน้องเบิร์น
อันนี้น้องเบิ้ล
โอ้น้องเบิ้ล
อันนี้น้องแนน
น้องแน่น
แนนครับ
เออ
บ่หุ่นจักที่ผู้ใดว่ามากกว่านี่
โอ้อ่องไปเบิดเลย เออเอาเชิญไปนั่งเบิ้ง
ไป
โอ้ย
เชิญไปนั่งเบิ้ง
ปะปะ
ไผสีต่อไผสีร่องก็แล้วแต่ เอาพ่อกับไก่โตที่หนึ่งไก่จากจังหวัดกาฬสินธุ์จากบ้านหนองแปน
มาละ เฮ้ยเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็วเออเออมามา ขอเสียงปรบมือสดส่วนให้ไก่เนี่ยค่ะ อุ้ยเห็นบอกไก่ข่อยนี่บ่ธรรมดาบ่หน่วยการเป็นแต่ชนะบ่นี่
ปาด
ไก่บ้านหนองแปนคือเท่าคักแท้
โอ้ยอย่าอย่าวางสั้นเถอะ
ห้าตีแพ้มันสิต้มเปียบ่ล่ะ
บ่เปียดูเนี่ยนั่นนั่นนั่นเห็นบ่อย่ามาล่วงนะคะ
โอ้
แต่ถ้าตี
ชูลาชูมือนี่ใส่คู่แข่งนั่นน่ะสิมีสำนิตี
เอาเส้นส้มจากไก่จากเทือกเขาภูพาน
แพ้เบิดละทุกไตมานั่น
มาลูกมา
จากสกล
กูบ่พานั่งรถดอกมือนี่กูเกียร์มึงมาจากสกลเลยลงเทียกเขาผู้พานมาลง เดี๋ยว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 
นี่ไม่ได้เกียร์ไก่แท้
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่ตัวนี้ไหม
กูเกียร์มึงมาเอามาตีไก่ซื่อๆมึงกับพกปืนมานั่มตี
สะอ่อนเถอะ คือแขนคือแขนดีแท้
มันบ่แม่นปืน
เดือยไก่
เออ
โอ๊ยปาดเดือยไก่ไงปาดนี่มึงกะนำแม่ซะสันเอา
อีหาหากินน้ำไก่
หาทำเอ้ย
อีหากูเฮ็ดเหรียญซื่อๆลูกออกมาสิว่าเป็นแม่งงองแงงปี
เอาทางปุ่นคือเอาไก่ที่พี่มา
เออ
จังไหนจังมาไก่ซี่พี่
แม่นตัวบวมพะโล่เนาะ
เดี๋ยว
ว่าแม่นโพดหัวอาหารล่ะนี่
มาพี่มาพี่
มันคือใส่มือควักกูแท้ใหญ่
บ้านนอกไม่อยากใส่มือใส่ตีนเอาจังคุ้ม
หามึงเอ้ย
มาพี่
เออว่าจังไหน
เดิมพันจักบาทหมอ
สี่บาท
โอ้
เดี๋ยวให้ซอได้เถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระเทยกาฬสินธุ์คือถูกแค่
ฮะ
สี่บาทมันบ่คุ้มหมอ
มึงที่เอาเท่าไหร่ฉัน
แปดแสน
อีปอบเมืองสมัยทวารวดีสี่บาทมันหก
เออมันหลายแล้ว
มันล้านเก้าพุทธนั่น
เอาสมัยไหนนี่
ซื้อมึงไปคาก็ได้สี่บาทนั่น
อ่ะเดี๋ยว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 
เออ
มึงเป็นไผ่
เอากูบอนไก่ทวารวดีแม่
โอ้
เอ็นสีบอนไก่แม่
โอ้เอ็นสีบอลไก่เมืองดำดำนี่บอก
เออโอ้ย
โอ้ย
อานี่
ปาดดำบ่ดำแต่หนา
หีเจมาตรงดีแต่จ้า
มันว่าเมียนหี
ไม่หยังค่ะ
ขี้โพค่อยโอ้ย
ปา
เอา เอาเถอะ
ให้สอนแน่ทอะ
เออเออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ไก่นี่สิ
มาพี่นะมาพี่
เลี้ยงไก่จังไหนอันให้มากินหยังเป็นอาหาร
ว้าย กินข้าวเปียก
กินข้าวเปียก
จ้า
เนี่ยทางนี้ดิ
กินขี้เปียก
เป็นตะเหม็นแท้ สิบ่
แพ้แล้ว
สิบ่ได้เล่าไปยุค่ามายำดับกินสติ
แพ้แล้วแพ้แล้วสกปรก
เฮ้ย
เอา
กินหยังเป็นอาหารหลัก
ฮะ
กินหยังเป็นอาหารหลัก
กินห้ำ
ว้ายทางนี้ได้กินหยัง
กินหำ
โอ๊ะ แพ้แพ้ไก่กระเทย
เอา
อันทางนี้กินหยังเป็นอาหารเสริม
กินหยังก่อ ไปล เออกินข้าวไป
กินข้าวไปทางนี้กินหยัง
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย เออ มึงกะว่ากิน <laughs> นั่นกูกะลงแล้วล่ะบัดนี้ มือว่านซ้อมคือว่าเป็นจังชี่
เดี๋ยว เดี๋ยว กูเว่าถือกแล้ว ไก่กูกินข้าวไป
ไก่เมืองกินหยัง
โอ้กินปลายหำ ไก่ไก่เอาขึ้นเนี่ย โอ้ย
เอาเทียบไก่เทียบไก่เทียบไก่
ตาย
เออ
เทียบไก่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเทียบมึงดู
เออ
ไก่นี่เบิ้งง่ายๆเลยไผสีสนะไผสีแพ้ให้เบิ้งเสียงขัน
เอ
บอกเว้าเรื่องการพนันนั่นหมากัดกันกู
อ
จังสั้นบ่เท่า โอ้ยตาย
เกือบเกือบกูซอย
เดี๋ยวเว้าเพื่อนบ้านกูนั่นมากการพนันคือหยังหมากัดกันกูกะลงเงิน
โอ้ยฮะกูจิบ่แพ้มันตีใหญ่
เอา ฟังเสียงขันฟังเสียงขัน
เออไก่สีสนาสีแพ้นี่ให้ฟังเสียงขันซะเกิน
เอ
เออ
อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไก่ตดบ่
โอ้ยอีปอบมึงไก่ตากปีก
โอ้โอ้ตายยังตากปีก
โอ้ ไก่ตากปีกเสียงจังไดก่อ
จะสอนไหลกูเก็บพุ่งแคม
เอาไหมยัย
เอาบ่มีเอฟเฟกต์บ่
บอเขานอนเบิดล่ะ
เพชรเอาโลด เอาไหม
เออ
ว้านเสียงไก่
เสียงหวานเสียงหวาน
โอ้ย
สนะสนะ
อย่าตบ สนาจังไหนไก่กระเทยเถ่า
โอ้อีฮา
อ่ะฟังเสียงไก่สักกลดู
เอา มาฟังเสียงไก่สกลเมืองผู้ไทยผู้แนว
เออ
ใส่ค่ะใส่ค่ะ
เออ
อย่าไปยอมมันนะเว้ย ขันให้ดังไปเลยขันให้ดังไปฮอดเสียงไม่หุ่น
อุ้ยตายไก่จะไหนคือขันเอาแต่ละไก่กุนลี่หมาไปทางไหนละบาดนี่
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
กูขวดเสียเบิด
มาพี่ อีห่ามึง
สัวแลนหยังสัวแลนหยัง
มันกะตื่นหมาเนาะไก่เนาะ
เอาเสียงไก่กูขันแหม
เอาไก่จะไหนคือขันจังสัน
มันบ่แม่นไก่ขัน
ไม่หยัง
ไก่หอน
มึงบ่ฮู้จักตีไก่มาแต่ท่าแล
โอ้ไก่ท่าแรกกินมา
โอ้ยอีห่ามึงไก่
โอ้ย
โอ้ยกินแนวอื่นนะสู
กินแนวอื่นก็กินดิ
เอากินหอนแนวอื่นพุตี
กินสัตว์ไง
ว้าย
บ่แม่นธรรมดาเอาอีหลาโอ้ยอีหลาบัก
จะฟ้าวเขาท่านเด็กตาปี
จากน่ะเวลาแห่งเดือก
ท่านเดี๋ยว
เอาเลย
บ่ได้กินแต่หมาอย่างเดียวกินแนวอื่น
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย
เอาขันลูกขัน
ขันเถอะ
โอ้ย
หวาน เป็นจังได
ไก่แม่มันอย่างว่าเป็นแต่เปียงหยาแต่บัดนี้
เอามึงบ่เคยได้ยินบ่ไก่งัว โอ้ยจะเว้าหลายใหญ่เจ้าของฟาร์มไก่ปานในสิตีเดี๋ยวนี้
เอออ่ะยกที่หนึ่งบอลไก่บองอื่นนี่มีมีสาวสำไพ่แม่นบอ
เออ
พนันเวบ
เออ
อันนี้บอลไก่เอ็นสี
บอก
มีสาวโยกไป
เป็นจังไหน
อุ้ย
โอ้ยตายโอ้ย
ป้าด
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายโอ้ย โอ้ยดักดักดัก โอ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหันหลัง
โอ้ย โอ้กูปุ่นทอง หามึงไอ้โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเปิดฟาร์มไก่หรือเปิดสวนสัตว์
จ้ะ
เข้าไปเข้าไป
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย หนีแน่เถอะ สิมาขายยาสติ
กูว่ามันโค้งกลางแก้มลิง
โอ้
ไปไป เอออายุอายุเอออายกที่หนึ่ง
จะว่าเซ็กซี่เถอะ โอ้ย เบิกซอยก่อนเนี่ยพี่น้องโอ้ย
โอ้ย ไปเอามาแตะใส่หนอ
เอามันไปเก็บก่อนเย่ ไป
ยกที่หนึ่ง
ว้าไปละไปลูกไปไปสู่เขาเด้อ
เอาละยังเบิ้งยังเบิ้ง เออเอาละ
มาลายโลดไก่มึง มึงอย่าไปย่อมมันเด้อ
ไปเขาเขาเขา มึงยังเบิ้งดีๆเด้อลูกเด้อ
มาคู่ไหนเสียเด้อมาคู่ไหนเสียเด้อ ไก่สกลกับไก่กาฬสินธุ์มือนี่
ยังเบิ้งยังเบิ้งลูก
เออ เออตีมันตายโลดมือนี่
เอาละเอาเอ๊ะเอ๊ะ
ตบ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 มันลูกตบมันเอออาตีเอออีก
เย็นเย็นเอาไป
ตีตีเน่เน่
เอาละเอาเอา
จิกหัวมัน
แยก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 
โอ้ตายตายตาย
ตายตายตาย
แยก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 
ตายใกล้กูตาย โอ้ยลาเขาน้ำเขาน้ำเป็นจังไร
ตายตายตาย
กูว่าแล้ว
แพ้ติ
หลงไก่หลงไก่หลงไก่
โอ้ย
ไก่หลงกัน ตีหอดคนกัน
โอ้ยพ่อแม่ไก่กูฮะ
โอ้ย
โอ้ย
อีเสียกกะโหลกหมาเอ้ยไก่กูตัวนั้น
ไปใส่
เออ
ปอบนี่กับบ่เรียนมาหาเม
โอ้ เดี๋ยว เมียบ่ลูกเมียบ่
เข้าน้ำเข้าน้ำ
เข้าน้ำเข้าน้ำเข้าน้ำโอ้จะเป็นเมียจะเป็นเมียเมียไหลเมียไหลขอน้ำลูกขอน้ำ
เข้าน้ำไก่พี่แม่งไปกินจนเบิด
ขอน้ำไก่จังไหนไก่บ่ได้เมียกูพี่แม่เมีย
เอาฟังทั้งนี้
เข่าน้ำไก่กับเข่าบ่เป็นเบิ้งกูสิเข่าให้เบิ้ง
เออ
เขาจังไหนเขาน้ำไก่ เขาน้ำไก่สกุลกูเฮ็ดจังสีเนาะ ปาดกว่าเป็นพญานาคพ่นน้ำ
มึงหลมเห็นอย่างมันมาสิเข่าได้เต็มเต็มจีนะเอากินเอาท่าน
เออกะว่าจังสันเนี่ย
บอกว่าให้เข่าน้ำเข่าน้ำดีๆบอกหลายเทื่อหลายหนแหละเป็นหยังจะบอกจือบอกฟังแม่ก็บอกอยู่ว่าให้กัน
ปาดกว่าเป็นบุญสงกรานต์
แม่กว่าแม่น้ำท่วมมันชัยภูมิ
น้ำอีหยังมาเหม็นแต่ต่ำมาคุงแต่สู
อย่าเบาหลายอย่าเบาหลาย
ยกที่สองเชิญนางไป
เออ
โอ้ยยังออกมาอีกอยู่ตีสูโอ้
โอ้ยกูมาบ่อิ่มน้ำอีนี่แท้นอ
กูปุ่นท้องอีกแล้วล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ปาด
หลังทั้งหลังทั้งหลัง
นี่ไปมาละ
ไปลูกไปเต้
เอ๊ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอามานี่ มึงเบิ้งดีๆนะลูกเด้อ
ตายโลดอีหามึง เตะมันเด้อลูกเตะมันเด้อ
เขามาได้ลูกเขามันเด้อ
โอ้ย
ใกล้จะสิ
โอ้ยเตะมันเตะมัน
ไก่แม่มันยังมานักเลงแท้
ตายเตะ
นี่นี่
ตีมันลูกตีมันตีมันเลยตีมันเลยเตะเตะเตะแล้วเตะเตะเตะเออเอาไป อย่าไปยอมมันนะเว้ย เตะ
บอก
เตะโอ้ยโอ้ยห้ามเย้ยห้ามห้ามห้าม โอ้เดี๋ยว
แยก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 
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย แยกหาซะแตกหยัง ไก่กูกำลังสิชนะบางอย่างนี่
ไม่หยัง
ไก่กูกำลังสิชนะมึงเห็นว่ามันขึ้นก็แยกให้นางอีนี่
ศีสนาจังไดศีสนาจังได
กัสนะตอนบางอย่างมันตีแล้ว
ตาแตกมึงบ่มือตีหน้ามันเบิดขันแล้ว
เบิดขันแต่เหงสูนั่นน่ะพักกันร่วมหัวกันโกไก่กู
กรรมการก็เห็นถึกแล้ว
โอ้
กรรมการก็เห็นถึกแล้ว
มึงสิเอาติ มึงกันนะมึงกันนะมึงสิเล่นกับกูดิ ฮะ
โพดโพดซะอะไรก็ได้ แข่งไก่
เออ
เพราะเป็นแข่งคน
ห่วย
เอา
กติกีโกง
เอาจังไหนบัดนี่
ยกที่สามยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายแล้ว
เป็นการตัดสิน
มาลูกละโอ๊ยโอ้ย
โอ้แค่แน่แค่น้อยปิดมาแล้วรอบนี้
ปุ่นทอง
ว้าย
โอ้ยจะหันหลัง
หันหน้าหันหน้าหันหน้านี่แล้ว โอ้ย
โอ้ย อีหาเมื่อยกว่าเป็นเมียฉันตะคอด เอาสู้เขาลูกยกสุดท้ายตีมันตายหมดแล้ว ไปเด็ก
กูไม่นี่มึงเก่งบ่เอาสู้มาตีกันนี่
มึงหัวว่าว่ากูเมื่อย ไหนน้องละ
แม่นหยัง
ปิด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 
มีไข่ด้วย ไก่
อีหาเมืองไกลตีกูจะหนาปูดเว้ย
แต่บักไข่สากูออก
ไก่ งากูบวมเบิดเลย
ฮะ
งาบวมเบิด
หนาบวม
โอ้
เอาคือบวมมังหันคือว่าบวม
บัดย่ามเบามันเศร้าบวมบัดย่ามเศร้าเบามันจังบวม
เออ ก็บวมค่ะแก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อีหามึง ไก่คือไก่คือลากเข้ามาตี
จ้ะมันศูนย์เท่าใดบู
กูว่ามันบ่ได้ศูนย์ดอก
เป็นหยัง
มันลากกันไปสี่กูว่าอยู่ดิมันเป็นไก่เก๋ได้หรอเนี่ย
แม่น กูว่าแล้วว่าไก่กูคือเป็นยุดยุดวะ
เป็นจังได
โอ้
มวนบอ
ยไปน้ำเอาไก่ทันแม่
จ๋า
เออ
มวนบอเห็นไก่ตี
ไปเถาเอ้ย
ไก่
โอ้
สมซา
เอาสิกูไม่เป็นยัง
สมเล
สม
โอ๊ย จักหยังเป็นหยัง
โอ้ย
ไปเอาไป
หามึงเอ้ยเจ้าของบอลไก่กับพ่อแห้งอีนางไปกลัวมันเมียเสตะคอด เบิ้งกันอ่ะ
เป็นจังไดน้องละ
โอ้ยน้องล่ะเจ็บท้อง
สอนหลาย